ขึ้นมา ล่าสุดย่อลงมาอีกแล้ว วันนี้จะสามารถที่จะมาแตะที่ หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหมคะคุณมน
ค่ะมีลุ้นนะคะ โดยที่กรอบวันนี้เนี่ยค่ะ จะอยู่ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยที่โดยรวมเนี่ยค่ะ ก็มียังมีแรงซื้อเข้ามานะคะ จะเห็นได้จากสัปดาห์ที่แล้วที่ย่อตัวลงไปค่อนข้างมากว่าสัปดาห์นี้มีการดีดตัวขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังแนะนำนักลงทุนให้ระวังแรงเทขายที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่โดยรวมนะคะ ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้ ก็น่าจะเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่ผ่านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กรอบใหญ่ก็ยังอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
ข่าวที่ต้องตามเองก็จะมีในเรื่องของถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะ ที่เอ่อที่จะมีการเอ่อแถลงในคืนวันนี้นะคะ อาจจะต้องรอดูกันว่าจะมีการหยิบยกเอ่อพูดในถึงเรื่องของตัว คิว อี หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็มีประธานเฟดหลายๆสาขานะคะ ออกมาพูดเอ่อในในเรื่องของ คิว อี ว่า ควรจะต่อหรือว่าควรจะหยุดดีนะคะ ซึ่งรอบนี้เองนักลงทุนก็จับตานะคะ ประธานเฟดเบนเต้ว่าจะให้เอ่อคอมเมนต์ออกมายังไงให้คำเอ่อซึ่งถ้าเกิดว่ายังยังคงตัว คิว อี อยู่นะคะ เป็นสัญญาณว่ายังจะคงตัว คิว อี เชื่อว่าน่าจะยังส่งผลบวกกับราคาทองคำสามารถให้ปรับตัวขึ้นต่อได้ค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็เป็นในเรื่องของเอ่อการลดค่าใช้จ่ายอัตโนมัตินะคะ หรือว่าที่ต่อเนื่องกับในเรื่องของเอ่อหน้าผาทางการคลังที่มีการยืดระยะเวลาออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ จนวันถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็จะต้องดูว่า ทางสหรัฐเองจะหาทางออกในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายอัตโนมัติยังไงนะคะ ซึ่งถ้ายังหาทางออกไม่ได้ก็น่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมนมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นนะคะความคิดเห็นนะคะจากทางคุณธิภาจาก YLG นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ YLG